กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้พาพ่อแม่พี่น้องมาแก้มือนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับเบ็ดของเรา เหยื่อของเราเมื่อนี้เป็นเอา เอาเป็นเหยื่อไอ้ ไส้เดือนนะครับเนาะ นี่ครับไส้เดือนของเราครับ นี่ครับ สีหมานบ่หมานก็ให้ไปรุ่นนำกันครับผม จังไหนกะอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ครับผม บรรยากาศด้านหลังของผมก็ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง จังใดก็มาเอาบรรยากาศ ดีๆแบบนี้นำกันนะครับเนาะ สูดอากาศให้เต็มปอดนะครับ จังใดก็มารุ่น ใส่เบ็ดนำกันครับ หมานบ่หมานก็มารุ่นนำกันครับเมื่อแรงนะครับนะ บรรยากาศยามแรงนะครับ จังใดก็ ไปใส่เบ็ดนำกันเลยเนาะครับเนาะ ครับผม เอาไปเริ่มใส่เบ็ดกันเลยครับผม มาเริ่มใส่เบ็ดหลังแรกกันเลยครับผม ผมสิเกี่ยวเป็นตัวเลยนะครับเมื่อไหร่ครับ เอาจังใดก็มันหมานำกันเนาะครับเนาะ นกไก่นาหลายครับพี่น้องห้องแตกยาวๆอยู่ นี่ครับหมายของเราพุ่นนะยาวไปห้องพุ่นเลยครับผม อันนี้เขาจะสูบน้ำเขานานะครับเนาะ เอาไปหลังต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับ หลังที่สองนะครับนะ ยังไงผมก็ขออนุญาต ใส่เบ็ดก่อนนะครับนะ ยังไงก็มารุ่นมายามกัน เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง บรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม เอาจังไดก็ค่อยไปรุ่นประมาณนำกันนะครับเนาะ โอเคครับผม หลังจากที่ใส่เบ็ด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะพามายามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตั้งแต่กับไปรุ่นกันครับ ยังไม่ทันได้กินนะครับนะยังไม่ได้มาครับ เอาไปเบื้องหลังต่อไปนะครับเนาะไปรุ่นหลังต่อไปนะครับเนาะ โอ้โกงคงนงพี่น้อง ขออนุญาตลงไปเบื้องกันนะครับนะ ปลาอย่างครับ โยบโยบเลยพี่น้องครับเบิ้งครับผม มาลุ้นกันครับว่าปลาอย่างนะครับนะ โอ้ดึงแหงพี่น้องดึงแหงครับ ปลาคอพี่น้องตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้บักใหญ่พี่น้อง ตอนแรกว่าปลาดุก เอาขออนุญาตเอาปลาขึ้นมา ให้พี่น้องเบิ้งนะครับนะ นี่ครับ มันบ่น้อย บักใหญ่นะครับแต้มแรกนะครับเนาะ มาเบิ้งนำกันครับ โอ้ซ้ำแขนผมได้อยู่พี่น้อง ซ้ำแขนเลยครับผม ใส่บักใหญ่ครับใส่งามๆนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงก่อนนะครับเนาะ หลังนี้ครับ เบิ่งมันถือบ่ครับ คือเป็น คันกอยางสิครับ โอ้ดึงแหงอยู่พี่น้อง ปลาคอครับผม นี่ครับ แต้มที่สองนะครับนะ ขออนุญาตเก็บปลาใส่ถุงนะครับนะ อ่ะมาลุ้นกันนะครับนะหลังต่อไปครับ หมายใส่ไว้ข้างอีแตกนะครับ แต่ว่าสายเบ็ดมันอยาก ไปพัน ผักตบอยู่นะครับนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะถือบ่ครับ มาเบิ่งนำกันครับมาลุ้นนำกันนะครับนะ เอาดินอยู่พี่น้อง ดินอยู่ครับผม ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง นี่ครับ สามนิ้วพอแล้วครับผม เอา ขอปลาใส่ถุงก่อนครับผม ปลาเข็งใหญ่ครับ ครับ ตัวใหญ่ครับผม ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงกันนะครับผมพี่น้อง อันนี้บรูว่าถือบ่นะครับ คันเบ็ดคือเป็นแนวนี้ครับ นิ่งนะครับ อู้ถืออยู่พี่น้องปลาดุกครับผม มันนิ่งๆไหมครับ อู้เหลี่ยงเออเลยพี่น้อง เอามาเบิ้งนำกันครับ เกาะ เกาะง่าไม้ครับผม นี่ครับ เหลี่ยงเออเลยพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆนะครับนะปลาดุกนานะครับเนาะ ขออนุญาตเอาปลาไปใส่ถุงก่อนครับ ข้างในก็ได้ ใส่สวยๆครับ เยี่ยฉีกกระเดียนนะครับนะ นี่ครับ อาจจะไข่เต็มท้องพอแล้วครับ จังไรผมก็ขอเอาปลาใส่ถุงก่อนครับผม หลังนี้ก็ไม่แน่ใจนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าแม่นปลาบ่ครับ อ่ะจังไรผมขอลงไปบ้างครับ อ่ะไปรุ่นกันครับผม ขั้นเบ็ดมันคือเป็นโกงๆนะครับ มันนิ่งๆนะครับ ปลาดุกไงพี่น้อง ปาด ไงแหงครับผม ปึ้งพี่น้อง เอาผมขออนุญาตเอาปลาไปใส่ถุงก่อนนะครับนะ ว่ายุ่มคืนนิ่งนะครับนะ กินแย่จิกกระเดียนนะครับ ปลาดุกนะข้างในก็มาเบื้องหลังนี่นะครับนะ โยบยาบโยบยาบแล้วพี่น้อง ต้องเป็นปลาอย่างนะครับ นี่ครับ มันเป็นปลาอย่างนะครับนะรุ่นนำกันนะครับ เอาปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปลาดุกครับผม ตัวใหญ่ๆนะครับนะ นี่ครับ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงกันพี่น้อง เต็มนี่นะครับที่เป็นปลาข้อหรือปลาดุกนะครับนะ รุ่นนำกันครับ ปลาคอนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่งามๆนะครับ นี่ครับ บ่น้อยครับแต่ก็ใหญ่อยู่นะ คุณนะครับ เกือบซ้ำแขนผมนะครับตัวนี้นะ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงนะครับ นี่ครับ มาเบิ้งแต้มนี่นะครับ นี่ครับ ปลาคอครับผม นี่ครับ ตัวงามครับผม ขออนุญาตเก็บปลากันครับผม คันเบ็ดโยกไปเลยพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับผม โอ้ปลาดุกพี่น้องครับ นี่ครับ อย่างเออเลยครับผม แข็งก็เด้อ เพิ่งจะตายนะครับ ใครเต็มท้องแท้เหรอครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้พอกินแล้วนะครับนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงกัน ยังไงผมก็ทีลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม